สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ First เงียบนะครับไม่ใช่ครับ First Play ครับ ดูครับวิบากผม วันนี้เราก็จะมาทำการ นี่เลยครับ ติดสติกเกอร์ทั้งคัน อยู่กับ First เงียบนะครับวันนี้ มาเริ่มกันเลยครับ มันก็จะมีแบบว่าที่ผมทำมานับจาก นี่ครับ MS Sticker Shop Sticker MS Shop Sticker นะครับ นี่เลยครับสวยๆเลยครับ First Tuner เริ่มแรกผมก็จะมาทำการติด นึกก่อนครับติดไหน
ติดไหมครับ
ตรงไหนเป็นตรงไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ติดบางโคนครับเดี๋ยวผมก็จะ หาผ้ามาเช็ด แล้วก็มีน้ำยา ปกตินะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรครับเช็ด นะครับเราก็จะมาติดตรงบางโคนกันเลยครับ นะครับ ฉีดน้ำยาให้พอดีพอดีครับ บางโคนก็จะอันนี้นะครับ เสียงตอนลอกสติกเกอร์นี่ก็จะฟินๆหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงแมวเลยครับ
แมวก็ร้องครับ
น้องวิสกี้ผมเองครับ นี่ครับ วิสกี้ นี่ครับ แมว นี่ครับ ผมก็ไม่ค่อยติดสติกเกอร์เป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเอาไดร์ร้อนเป่า หาปลั๊กก่อน ห้องลงรถผมก็จะ รกๆหน่อยนะครับ เราก็เสียบปลั๊ก ลากปลั๊กมา เนี่ยแมววิสกี้
เป็นชื่อเราเลยครับ
ครับใช่แมวขี้เหล้า หนักปลั๊ก เมื่อเช้าผมก็ติดตรงกล่องไปเลยกล่องอันนี้ครับอะไรวะ กล่อง KR ครับ นี่เราก็จะเป่าไล่ฟองอากาศนะครับ ผมแบบโคตร ติดสติกเกอร์ไม่เป็นเลยครับ เราต้องค่อยๆติดนะครับการติดสติกเกอร์นี่ต้องแบบใจเย็นมากเลยครับ กว่าจะติดได้ มันใช้เวลา
เดี๋ยวรีบเลยเดี๋ยวเละครับ
ใช่ครับเนี่ย เราก็จะเป่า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  นะครับมันเดี๋ยวจะร้อนๆ ผมติดทีไรมันก็จะเป็นฟองอากาศทุกทีเลยครับ นี่ ต้องใช้ความสามารถขั้นสูงนะครับในการทำให้แห้ง นี่เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วครับ เราทำการแปะเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ชื่อผมเองนะครับช่อง YouTube ผมเอง ผมก็จะทำการแปะทับไปเลยนะครับ First Junior 0007 ย่อมาจาก ไม่รู้ครับผมชอบ
007
ผมชอบ007ครับผมชอบโดนัลโดครับ นี่นะครับเราก็ติดนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาทำการ เป่าไดครับ นะครับการติดสติกเกอร์เป็นอะไรที่แบบยากมากสำหรับผม มันจะ
ยับเลยนะครับ
ครับมันจะยับมาก ยิ่งที่ไม่ใช่เป็นเรียบๆนะครับโอ้โหยาก เราก็จะไล่ไปทีละจุด ตอนนี้ข้างบน ข้างบนผมคิดว่า ทรงประมาณได้แล้วครับแล้วก็ มีอากาศตรงไหนเราก็ ไล่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนใกล้เสร็จกันเลยนะครับเพราะมัน ใช้เวลามากครับ เดี๋ยวก็คลิปจะนานนะคนดูจะเบื่อครับจริงๆคนดูก็เบื่อครับ
ครับไปเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ
อ๋อ
เนี่ยครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ครับวนรอบรถด้วยครับเท่ๆ โอ้โห นะครับรถของผม แต่เครื่องสตาร์ทไม่ติดครับนี่ รถผมเองครับแต่ตอนนี้เครื่องสตาร์ทไม่ติดครับกำลังอัดไม่มี นี่ครับตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จหมดที่เรียบร้อยเหลือแค่ต่อไฟหน้าอะไรครับไปขี่ตอนกลางคืน ตอนนี้ขี่ตอนเช้าก็สบายมากแต่ เหลืออย่างเดียวครับรถผมตอนนี้เจาะคลัตช์แค่นั้นครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะเมมกล้องผมจะหมดครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ